เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเรือนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะออกไปดูนะครับในส่วนของโลมาสีชมพูนะฮะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยทราบว่านะครับ การที่มาดูโลมาสีชมพูเนี่ยให้เจอเนี่ยก็ต้องมาในช่วงช่วงเช้านะแล้วก็จะเจอนะครับแล้วก็ทราบว่าเรือที่ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นนะครับในส่วนของโลมาสีชมพูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับพวกเรานี่ก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าเดี๋ยวจะได้ดูโลมาสีชมพูนะครับมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับทั้งหมดกี่ตัวด้วยกันนะถ้าโชคดีเนี่ยจะได้เห็นแบบเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกัน หลังจากที่เราได้ไปเดินถนนคนเดินของอำเภอขนอมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะโชคดีมากครับเรามาครั้งนี้ตรงกับเทศกาลนะครับแข่งขันตกปลาทรายนะครับในพื้นที่ของหมู่ที่แปดนะฮะตำบลในเพลา
ตำบลขนอมครับ
ตำบลขนอมนะครับที่หาดในเพลานะครับอำเภอขนอมด้วยแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านนายอำเภอกิติพันธ์เพชรชูครับนายอำเภอขนอมนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่มาเนกเสือทองด้วยนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ อยากให้ท่านผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าการจัดงานเทศกาลแข่งขันตกปลาทรายที่ปีนี้เป็นปีที่สิบสามแล้วมันเริ่มต้นอะไรยังไงครับสำหรับเทศกาลนี้ครับ
คือเทศกาลนี้สมัยก่อน สมัยก่อนปู่ย่าตายายเรา
ครับ
คือจะตกปลากันเพื่อเพื่อแบบตกปลาเล็กๆนะปลาปลาทรายแล้วก็เอาไปให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงครอบครัว
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทำมาทุกๆปี
ครับ
แล้วก็ทรัพยากรที่นี่ยังสมบูรณ์
ครับ
เพราะว่า มีที่นี่ที่เดียวที่ว่าเทศกาลแข่งขันตกปลาทรายครับ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วเราจะจัดกันเป็นประจำทุกปีคือในช่วงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ ทุกปีครับ
คือยังไงถึงเลือกช่วงนี้คือเป็นช่วงของ
เอาปลาเยอะครับ
ปลาเยอะช่วงนี้
ครับ
อืมนะครับแล้วกิจกรรมเนี่ยนอกจากแข่งขันตกปลาทรายแล้ววันนี้ก็เห็นมีหลายๆกิจกรรมเลย
ครับมีมวย
นะวันนี้มีอะไรบ้างครับท่านผู้ใหญ่
ครับมีมวยทะเล
มวยทะเล
ลิงขึ้นเก็บมะพร้าว
ลิงขึ้นเก็บมะพร้าว
ชักเขยอ
ครับ
แล้วก็มวยตับจาก
นี่นะฮะก็เป็นกีฬาพื้นบ้านสนุกสนานกันมากเลยนะวันนี้นะครับเอ๊ะอย่างอย่างในส่วนของปลาทรายเองเนี่ยเราสามารถนำไปทำเป็นอาหารนี่มีเมนูอะไรที่แบบเด็ดๆบ้างผู้ใหญ่
ครับ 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 ปลาทรายทอดครับ
ปลาทรายทอด
ขมิ้นทอดขมิ้นแล้วก็
ทอดขมิ้น
แล้วก็แกงพริก
แกงพริกก็ได้นะ
แกงป่าอะไรอย่างเงี้ยอร่อยครับ
อืมนะครับทอดขมิ้นแล้วน้ำจิ้มด้วยนะอือ อร่อยแน่นอนนะครับนี่นะฮะก็จะจัดกันเป็นประจำทุกปีแบบนี้เลย
ทุกปีครับประมาณเดือนมิถุนาฮะเพราะผมจะให้ชาวบ้านดูว่า
ครับ
ว่าเดือนไหนที่ว่าปลาชุมที่สุดเลย
ครับ
ต้องดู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 แรมค่ำแรมขึ้นด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คือที่นี่ชาวบ้านจะ คือมีความรู้เรื่องด้านนี้โดยเฉพาะ
ครับครับและนี่ก็ครับผม
แล้วบางวันนี่เขาตกกันได้คือสร้างอาชีพให้เขาได้วันเดือนละบางคนตกคนเดียวแล้วได้เดือนเกือบสามหมื่น
โอ
สร้างรายได้ให้ชุมชน
้ ครับ
และอย่างในส่วนของกิจกรรมนี้บอกว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ตรงนี้เราส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงผู้ใหญ่
ก็ มีคนมาเยอะแยะนักท่องเที่ยวก็มาช่วงที่ว่าลิงขึ้นมะพร้าวลิง
ครับ อืม มาดูกันโหมาเชียร์กันสนุกสนาน
มาดู มาเชียร์กันวันนี้ไฮไลท์คนมากเลยครับ
ครับเอ๊ะอย่างอย่างถ้าเกิดว่าใครที่มีความสนใจเนี่ยอาจจะชอบตกปลาอะไรพวกนี้ครับเราสามารถที่จะมา เอ่อออกไปตกปลาอะไรพวกนี้ได้ไหมฮะติดต่อที่ไหนยังไงครับผู้ใหญ่
ได้ ได้ เอ่อต่อที่ผมมาก็ได้ครับ
ติดต่อผู้ใหญ่ได้เลยอ่าผู้ใหญ่แจกเบอร์เลยครับ
ครับ ศูนย์แปดหกครับเก้าสี่แปดห้าสี่แปดหนึ่งครับ
ครับผมนะครับท่านนายอำเภอกิติพันธ์เพชรชูมาอยู่ขนอมนะครับสักพักหนึ่งแล้วล่ะตอนนี้กับเรื่องราวของการท่องเที่ยวที่ขนอมนี่เป็นไงบ้างครับท่านนายอำเภอ
ครับก็เรียนว่าอำเภอขนอมนะครับเขากล่าวว่าเป็นหัวแหวนของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ที่กล่าวว่าเป็นหัวแหวนเพราะขนอมนี่มีครบทุกอย่างครับไล่ตั้งแต่ชายทะเลชายหาด
ครับ
แล้วก็มีน้ำตกมีถ้ำ
อืม
มีภูเขาแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอีกหลายแห่งครับก็ถือว่ามีครบ
ครับ ครับ
พร้อมมูลในขนอมมาอำเภอขนอมอำเภอเดียว
ครับ
ท่านสามารถเที่ยวได้ทุกอย่าง
นี่นะฮะมาขนอมตอนนี้ผมว่าวันเดียวไม่พอนะครับ
ไม่พอแล้วครับ
มีน้ำตกด้วย
<laughs> ครับนี่วันเดียวไม่พอไปดูโลมาสีชมพูอะไรพวกนี้นะครับเอ๊ะแต่ว่าตอนนี้ทราบว่าเราก็จะมีในส่วนของการพัฒนาหรือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังจากนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับคือตอนนี้
มีอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นครับนายอำเภอ
ที่ใหม่ๆครับตอนนี้ก็แนะนำส่งเสริมให้เป็นจุดชมวิวของอำเภอขนอมอีกแห่งหนึ่งก็คือจุดชมวิวเนินเทวดากับเนินนางฟ้า
ครับ อืม ครับ
ซึ่งในปีนี้ก็ได้รับความร่วมมือได้รับความกรุณาจากท่านผู้ใหญ่มเนกนะครับ
ครับ
ว่าการปกติในปีหนึ่งจะตกปลาทรายแค่วันเดียวเทศกาลวันเดียวแต่ปีนี้นี่เราลองจัดดูว่าก่อนตกปลาทรายสองวันและหลังสองวันนะครับเราจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ครับ อืม
โดยเฉพาะที่ใกล้ๆกับ ที่ตกปลานะครับ
ครับ
อีกสองวันต่อไปนี้เราจะมีกลางคืนให้แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับมาเยี่ยมชม เมืองขนอมในยามราตรีซึ่ง
อืม
ตรงนี้สวยมากครับโดยเฉพาะได้เห็นแสงไฟใน
ครับ
ในเมืองของขนอมแล้วก็ช่วงนี้ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำดูพระจันทร์สวยมากครับพระจันทร์เต็มดวง
ครับ ครับ
อยู่ตลอดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งนอกจากนั้นแล้ว เนินเทวดาครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสวนดอกไม้แห่งแห่งใหม่แห่งแรกของอำเภอขนอมเราซึ่งตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังบานแล้วก็มีดอก
ครับ
บานบุรีซึ่งเป็นดอกไม้สีเหลืองที่จะ ไว้ในให้บานสะพรั่งในเดือนตุลาคมนี้ด้วย
ครับ ท่านนายอำเภอเชิญชวนกันหน่อยสำหรับในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางมาพักผ่อนหรือว่ามาท่องเที่ยวที่อำเภอขนอมเราครับ
ครับอำเภอขนอมนี่ถึงแม้จะห่างจากตัวจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลครับแต่ถนนหนทางเส้นทางที่เดินทางนี้สะดวกมากครับโดยใช้เส้นทาง สี่ศูนย์หนึ่ง ครับแล้วก็ท่านเข้ามาจาก สามแยกคลองเหลงอีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเศษนะครับก็ถึงอำเภอขนอมแต่ยังไงก็ตามครับก็คิดว่าเป็นข่าวดี
ครับ
กรุงเทพมหานครนะฮะวันนี้ดีใจเหลือเกินนะครับที่
ของชาวขนอม ซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โป๊ยคงได้มีโอกาสมาเล่นที่วัดประมุข
ท่านก็ได้ลงนาม
พุทธมณฑลสายสามแห่งนี้นะครับขอบคุณคณะกรรมการมากเลยนะฮะ
สัญญากับบริษัทก่อสร้างถนนซึ่งจะต่อไปนะ การเดินทางจากขนอมไปอำเภอสิชลจากเดิมมีสามสิบกว่ากิโล
ครับ
จะล่นระยะทางเหลือประมาณสิบกิโลเศษนะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งและก็ คิดว่าแล้วก็ คงจะสวยงามเท่าๆหรือมากกว่า จุดชมวิวแหลมพรหมเทพที่ภูเก็ตอีกด้วยครับก็คิดว่าปลายปีนี้น่าจะเสร็จ
ครับ อืมนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะได้สัมผัสอีกเส้นทางหนึ่งนะ ระหว่างเชื่อมต่อสีชนกับขนอมนั่นเอง
ขนอม
ซึ่งปกติเนี่ยในอดีตเขาก็เชื่อมต่อกันอยู่แล้ว
เพราะที่นี่พี่น้องคนเก่าๆนี่เขาใช้ใช้เท้าเดินครับ
อืม ใช้เรือ อ๋อเดินเอา
ใช้เท้าเดินกันครับเพราะขนอมเดิมนี่เป็น
ครับ
ตำบลตำบลหนึ่งของอำเภอสิชลแล้วก็ยกฐานะเป็น
ครับ ครับ
กิ่ง อำเภอขนอมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ครับตรงนี้ก็ถือว่าสิชลกับขนอมก็เป็นพี่น้องกัน
ครับ ผู้ใหญ่อยากจะฝากอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวบ้างครับมาเที่ยวขนอมครับ
ขนอมครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ขนอมครับชาวต่างประเทศนี่ มาเที่ยวเยอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าจากการสำรวจเขาบอกว่าแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยจะชอบขนอมอันดับห้าของโลกเลย
อืม ครับ
เพราะว่าเขามันมันเงียบดีครับ แล้วฝรั่งส่วนมากจะเป็นฝรั่งมีอายุครับ
ครับ
แล้วมาชอบธรรมชาติครับมามาชอบธรรมชาติครับ
มาพักผ่อน ครับ นะครับก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอกิติพันธ์เพชรชูนะครับท่านนายอำเภอขนอม และก็ผู้ใหญ่มาเนกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เสียงปรบมือให้ด้วยครับทีมผู้ใหญ่มาเน่ครับรับรางวัลชนะเลิศ หนึ่งหมื่น บาทครับ
หากินงามเขาคาเคียงคู่จะอวดไปดูกระจุดสุขใจ ชวางเขาสูนพี่ปูนอ่างเก็บน้ำใหญ่
ใครที่มาพักผ่อนนะหรือมาเที่ยวที่ขนอมในยามค่ำคืนนะครับอยากจะหาร้านนั่งแบบชิลๆฟังเพลงนะครับหรือว่ารับประทานอาหารที่อร่อยข้าวต้มนะครับแล้วบรรยากาศร้านดีมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ ซี ซี Beach Bar ครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักหน่อยสิครับคุณพี่
อ่า สวัสดีค่ะ พี่ลินนะคะ พี่ลินซีซีบิดบาร์ค่ะ เป็นผู้จัดการร้านนะคะ
พี่ริน
พี่รินค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
บรรยากาศร้านเรานี่ตกแต่งออกแบบมาเป็นแบบไหนครับพี่รินครับ
อืม เป็นแบบไหนอะคะ
อืม
คิดว่าตามตามใจลูกค้ามากกว่า
ตามใจลูกค้ามีหลายมุมให้เลือก
ตามลูกค้าหลายมุมให้เลือกค่ะ บางคนเขาชอบนั่งโล่งๆ
ครับ
บางคนเขาไม่ชอบลมเขานั่งข้างใน
บางคนอยากเห็นทะเลด้วยฟังคลื่นไปก็ดิน
แล้วก็จัดโต๊ะให้เขาข้างในใช่ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นบางคนอยากนั่งสูงๆ
ทะเลได้เลย ครับ
มองเห็นวิวรอบๆก็ด้านบนค่ะ
มีได้ด้วย อ่าคิดว่าขอขอดูแบบไฟไหม้หรือเปล่ารอบๆแบบนี้ไม่ใช่นะครับ
ด้านบนค่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะ เอาไว้ดูปลาโลมา
ไม่ได้ไปหนีคลื่นนะฮะ
ไม่ไม่ค่ะ เพราะว่าเวลาปลาโลมามา
<laughs>
ตรงนี้จะมีปลาโลมาใช่ไหมปลาโลมาสีชมพูของเราจะเป็นจุดจุดเด่นจุดขายของเราคือตรงนี้ด้วย
อ๋อจะมีมาด้วย ครับ
อาศัยเขาที่เราได้อยู่ได้
อืม
เพราะว่ามีฝรั่งมาเงี้ย
ครับ
เขามาหาดูปลาโลมาที่นี่ อืม
อื ม
บางทีเข้ามาเงี้ยเรายืนตรงนี้เราจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ขึ้นด้านบนเรามีกล้องส่อง
ครับ ก็จะเห็นอืมๆๆ
จะเห็นชัดชัดมากค่ะ
นะครับ นี่ก็จะเป็นช่วง
ค่ะ
ช่วงกลางวันเนาะ
ค่ะกลางวันค่ะ
นะครับ เอ๊ะ ร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ?
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มค่ะในเป็นช่วงของร้านอาหาร
เก้าโมงถึง
ค่ะ
สี่ทุ่มเลยนะ
เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ
เอ่อ ในส่วนของอาหารเครื่องดื่มของเราในตอนนี้มี มีอะไรบริการบ้าง
อ๋ออาหารเครื่องดื่มของเราเหรอคะมีหลากหลายค่ะมีอาหารไทย
ครับ ครับ
อาหารไทยอิตาเลียนเม็กซิกันแล้วก็อ่าเป็นพวกพิซซ่าเบอร์เกอร์อะไรที่
ครับ ก็มีด้วย
ก็มีด้วย
เมนูที่ห้ามพลาด
ถ้ามาที่นี่ค่ะ
มาแล้วต้องสั่งครับ
มาที่นี่ที่ห้ามพลาดเลยคือก็ต้องเป็นปลากระพงนึ่งมะนาว
ปลากะพงนึ่งมะนาว
แล้วก็ปลาหมึกย่างหมึกไข่ค่ะใช่ค่ะ
ปลาหมึกย่าง ครับผม
นะคะ
นี่ท่านนายอำเภอขนอมนะครับแอบกระซิบมาว่าที่นี่ข้าวต้มอร่อย
ใช่ค่ะข้าวต้มคือ
มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงครับพี่
อืมมัน
ร้านอื่นจะดูอยู่ไหมเนี่ย
<chuckles> อร่อยค่ะแตกต่างกันตรงที่เราใช้ข้าวสวย
อืม
ข้าวสวยต้มเลย
ครับ
ข้าวสวยคือเป็นข้าวสารต้มเลยต้มไว้นานๆไม่ใช่ว่าบางร้านที่เขาจะแบบลูกค้าสั่งแล้วจะกินเร็วก็จะใช้ข้าวที่หุงแล้วมาต้มแต่ของเรานี่คือใช้เป็นื
อืมๆ ครับ อ ม
เม็ดข้าวสารที่ต้มเลยคือจะให้ความมันแล้วก็เข้มข้นตรงนั้น
ครับ อยากรู้ว่ามันหรือว่าอร่อยแค่ไหนต้องมาด้วยตัวเองเนาะ
ต้องเชิญนะคะต้องเชิญมาทานด้วยตัวเองเลยค่ะของเรา
แพงไหมอะ?
ไม่แพงค่ะข้าวต้มของเราขายแค่แปดสิบบาท
โอ๊ย แปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะข้าวต้มอะนะครับเมนูอื่น
ค่ะ ไม่แพงไม่แพงค่ะ
ๆล่ะครับ
เมนูอื่นก็ก็เริ่มจากเริ่มต้นจากอ่าหกสิบบาท
เริ่มต้น อืม ไม่ถึง ร้อย
ค่ะเริ่มต้นจากหกสิบบาท
โอ้โฮ คุ้มมาก
ถึง ราคาแพงที่สุดของเราก็คือน่าจะเป็นซีฟู้ดเพจที่ว่าเก้าร้อยเก้าสิบนั่นแหละแพงสุด
ครับ อืม แต่คุ้มอะใช่ไหมอย่าใช้คำว่าแพงเลย
คุ้มมากคุ้มมากค่ะ
ใช้คำว่าคุณสั่งชุดนี้อะคุ้มอะ
คุ้ม คุ้มค่ะเป็นเป็นต้องมาดูเอง
นะครับ ต้องมาอา
<chuckles> ต้องมาค่ะต้องมา
พี่รินบอกสิมายังไง นี่เรากระซิบกันมากเลยนะเนี่ย
ค่ะกระซิบดังไปไหม <chuckles> คือจะมายังไงใช่ไหม
ครับ
ถ้ามาทางจากสุราษฎร์
อา
สุราษฎร์เราก็ขับตรงมา
เข้าขนอม
ผ่านเข้าขนอมคือจะต้องผ่านอ่ากาญจนดิษฐ์
ครับ ครับ
ค่ะผ่านกาญจนดิษฐ์เข้ามาขนอมก็จากแยกเข้าขนอมมาที่เราประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
ครับ
ถึง ซี ซี Beach Bar อยู่เส้นอ่าถนนเส้นหน้าด่าน
อืม
ค่ะ
ก็เป็นถนนริมติดทะเล
ถนนเลียบเลียบชายทะเลเลยค่ะ
เลย นะครับ เบอร์โทรศัพท์ล่ะครับพี่
เบอร์โทรศัพท์ของเราคือศูนย์ แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หก สอง เจ็ดค่ะติดต่อตรงเลยค่ะรับจัดงานแต่ง
อา
วันเกิด
ครับ
สัมมนา meeting ต่างๆจัดให้หมดงานเล็ก
ดีเจช้างขอจองจัดงานแต่ง
ค่ะ
แต่ยังไม่กำหนดวันนะครับ
จัดให้ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเลยค่ะจนถึงสองร้อย
อ๋อสองร้อยคน
หรือว่าหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ค่ะ
อา แล้วบรรยากาศริมหาด โอ้โฮ สบายมากเลยนะ
ค่ะสบายมากอากาศดีมากๆเลยอากาศดีมากค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่บนค่ำคืนบรรยากาศดีมาก ๆเลยนะเหมือนที่ท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้แหละนะครับ
ค่ะ
มีเฟซบุ๊กหรือว่าอะไรให้เราดูรูปภาพก่อนไหม?
ค่ะมีค่ะมีเฟซบุ๊กด้วยมีเฟซบุ๊กแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ
ครับ
ซี ซี บี บาร์ ดอท คอม นะคะเว็บไซต์ของเรา
ครับ มาขนอม นอนที่ขนอมแล้วอย่าลืมแวะมาที่นี่นะ ซี ซี Beach Bar นะครับ มาเจอพี่รินได้
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
นครไม่มิ่งสมรมาไปสิไป สุขดวงใจพากันไปเที่ยวชม ขนมเที่ยวหาดในเพรา ดูโลมาสีชมพู โอ้ที่จนเขาพลายดำ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท่าเทียบเรือนะครับแหลมประทับนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดที่เราจะลงเรือหางยาวนะครับ เพื่อจะไปดูโลมาสีชมพูกันนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
พิปูนอ่างเก็บน้ำใหญ่ท่าสลาเมืองมหาลัยยอดเลืองกรุงจริงก็สดใสกิ่งนกที่ตำจำได้ไหมพิมพ์แบงค์ใบใหญ่เชิดชู
เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเรือนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะออกไปดูนะครับในส่วนของโลมาสีชมพูนะฮะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยทราบว่านะครับ การที่มาดูโลมาสีชมพูเนี่ยให้เจอเนี่ยก็ต้องมาในช่วงช่วงเช้านะแล้วก็จะเจอนะครับแล้วก็ทราบว่าเรือที่ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นนะครับในส่วนของโลมาสีชมพูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่สำหรับพวกเรานี่ก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าเดี๋ยวจะได้ดูโลมาสีชมพูนะครับมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับทั้งหมดกี่ตัวด้วยกันนะถ้าโชคดีเนี่ยจะได้เห็นแบบเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกัน
ผู้ดังประสงค์เหมือนพุทธองค์ให้พร
ตอนนี้นะครับเราได้เห็นนะครับในส่วนของโลมาสีชมพูไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของจุดท่องเที่ยวนะฮะสำหรับคนที่ลงเรือนะครับนอกจากมาดูโลมาสีชมพูแล้วเนี่ยเราก็จะมีนะครับทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนั่นก็จะเป็นในส่วนของแพนเค้กร็อกนะฮะหรือว่าชาวบ้านจะเรียกว่าเป็นหินพับผ้านั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นการเ, เกิดขึ้นนะฮะจากธรรมชาติที่ได้สรรสร้างขึ้นมาได้อย่างสวยงามมากเหมือนกับว่าเป็นการเอาผ้ามาพับซ้อนๆกันเอาไว้หลายๆชั้นนั่นเองนะครับต้องบอกว่ามีไม่กี่แห่งในโลกนี้นะฮะอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้ด้วย
ดูโลมาสีชมพู
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาถึงนะครับในส่วนของจุดที่เป็นบ่อน้ำจืดนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะลงไปดูแล้วก็ข้างบนตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของหลวงปู่ทวดนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถแวะมาสักการะหลวงปู่ทวดนะกลางทะเลที่ขนอมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับน้ำจะจืดแล้วก็สามารถที่จะรับประทานได้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิมกันแน่นอนครับ นะครับตอนนี้นะครับเรามาจอดเรืออยู่นะที่บริเวณเกาะนุ้ยนะครับซึ่งจุดตรงนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของบ่อน้ำจืดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะซึ่งก็เขาบอกว่าจะเป็นบ่อน้ำจืดที่สามารถรับประทานนะครับสามารถดื่มได้เลยเดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะว่าสามารถที่จะดื่มได้จริงๆหรือเปล่านะครับ
ที่จนเขาพลายดำก็น่าดู หาดหินงามเขาคาเคียงคู่จะอวดไปดูกระจุด
ก็คือมีฉายาว่าเหยียบน้ำทะเลจืดนะแล้วก็เหมือนกับว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยมาที่เกาะนุ้ยแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้มาเหยียบเอาไว้แล้วก็เป็นหลุมนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำตรงนี้เป็นน้ำจืดนะครับปกตินะฮะเวลาช่วงที่น้ำทะเลขึ้นนะครับมันก็จะมีน้ำทะเลเต็มตรงนี้หมดเลยแต่ว่าตอนที่เรามาตอนนี้คือเป็นช่วงที่น้ำทะเลลดละเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า จืดจริงหรือเปล่า ไม่มีใครเอาเท้าลงไปใช่ไหมเมื่อกี้
เอ่อพี่ช้างคะ
มีใครเอาเท้าลงไปบ้างไหมครับเมื่อกี้
พี่ช้างคะแก้วเจ้าที่ค่ะ
อะไรนะครับ ไม่เป็นไรขอแล้วเมื่อกี้
สาวน้อย
เฮ้ยจืดจริงๆอ่ะ
ถือบ้างไหมอ่ะ
จืดจริงๆครับ
เอาซดให้หมดแก้วเลยครับ
จืดสนิทจริงๆ
กึ๊บกึ๊บครับกึ๊บครับเหล้าขาว
จริงๆครับอันนี้ อร่อยมากโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่รายการชวนชิมไม่แต่จืดจริงๆครับจืดจริงๆไม่มีแบบก่อยเลยนะอันนี้ แวะมาครับแวะมาต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับว่าบ่อน้ำจืดที่นี่จืดจริงหรือเปล่าแต่ต้องบอกเลยว่าจืดครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่จุดที่ประดิษฐานนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับที่บนเกาะนุ้ยแล้วนะครับซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยนอกจากเราจะมาสักการะหลวงปู่ทวดแล้วนะครับเราก็ยังสามารถจะชมวิวรอบๆเกาะนุ้ยได้ด้วยนะครับ
เที่ยวเมืองนครไม่มิ่งสมรมาไปสิไป สุขดวงใจพากันไปเที่ยว
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท่าเทียบเรือที่บ้านแหลมประทับนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับกำนันวิโชติสุขใสกำนันตำบลท้องเนียนครับสวัสดีครับกำนันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนที่จะลงเรือตรงนี้ก็คือเป็นท่าเรือนะครับที่จะนำนักท่องเที่ยวเนี่ยไปชมโลมาสีชมพูกัน ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นจุดแรกๆเลยในในในช่วงก่อนหน้านี้หลายปีที่ผ่านมา
แรกของ แรกของ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ในส่วนอ่าพานักท่องเที่ยวไปชมโลมาสีชมพูและไปนมัสการหลวงปู่ทวดก็เป็นหมู่บ้านแรกของ เอ่ออำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
ครับเดิมทีก็คือที่นี่เนี่ยชาวบ้านก็ทำอาชีพประมงใช่ไหม
ประมงครับผม
ครับแล้วก็ชาวบ้านก็จะมีเรืออยู่แล้ว
มันมีเรือแล้วก็อ่าทำการท่องเที่ยวไปด้วยครับผม
ครับตอนนี้เรามีเรือทั้งหมดประมาณกี่ลำครับ
หกสิบกว่าลำครับผม
หกสิบกว่าลำที่จะให้บริการกับนักท่องเที่ยว
ครับผม
นะครับแล้วก็จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วย
ครับผม
อันนี้เริ่มก่อสร้างขึ้นมาไงครับกำนันครับ
คือจริงๆตรงนี้พระเจ้าตากสินเคยเคยมาประทับครับผม
ครับ
และเคยมาประทับในส่วนตรงนี้ก็เราก็ได้ทำสถานตั้งเป็นหมู่บ้านแหลมประทับเลยครับผม
นี่คือที่มาของบ้านแหลมประทับไหมครับ
ครับผม
อื
เพราะว่าองค์ท่านนี่เคยเสด็จมาประทับอยู่ที่นี่นั่นเอง
ฮะ ครับผม
นะครับเอ๊ะสำหรับคนที่ไปชมโลมาสีชมพูเนี่ยนะครับเวลาเราพานักท่องเที่ยวออกไปนะครับจะมีจุดที่อยากจะแนะนำหรือว่าพาไปชมที่มีจุดตรงไหนยังไงบ้างครับ
จุดจริงๆของเราก็จุดลงเรือท่าเรือบ้านแหลมทับแล้วก็ไป ดูเขาพับผ้าแผ่น
ครับ
ดูเขาพับผ้า เวทีพุ่มพวงช่องดูเหล็กไปดูหญ้าทะเล
ครับ
และไปขึ้นกลับไหว้หลวงปู่ทวดที่ว่าตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำเลยจืดตรงนั้นด้วยและพร้อมไปดูโลมานะครับ
อืม ครับ
ส่วนตรงนี้จุดจริงๆของเรา เรื่องอาหารปลาเราไม่ค่อยเอาให้นักท่องเที่ยวเอาไปให้โลมา
คือไปดูอย่างเดียวเลยไม่ต้องเอาอาหารไปให้
ดูอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเอาไปให้ครับผม
อืมอืมอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือสำหรับเอ่อนักท่องเที่ยวด้วย
นักท่องเที่ยวทั่วไปด้วยครับผม
นะครับเอ๊ะผมทราบว่าในในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีงานหนึ่งวันใช่ไหมครับที่จะมีการจัดงานกันที่นี่ด้วย
สิบเจ็ดเมษาทำบุญหลวงปู่ทวดและวันเกิดพระเจ้าตากสินมหาราชวันนั้นเราเที่ยวฟรีกินฟรีเรือบริการทั้งวันมีอาหารเลี้ยงเลี้ยงฟรีด้วยครับผม
ครับ อืม ครับ ครับผมทุกวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะฮะอันนี้ก็ฟรีกันเลยนะตั้งแต่นั่งเรือไปนะอาหารก็จะเป็นอาหารทะเลอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ ครับผม พร้อมหมดเลยครับครับครับเป็นขนมจีนเป็นข้าวเป็นน้ำชากาแฟพร้อมหมดเลยครับ
นะครับ อืม ครับผมครับกำลังมีอะไรอยากจะฝากหรือว่าแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมโลมาสีชมพูที่ขนอมบ้างครับ
คือตรงนี้ก็โลมาสีชมพูอำเภอขนอมยังมีเยอะอยู่แล้วก็
ครับ
มีเกาะแก่งมีทิวทัศน์บรรยากาศมีสวยงามเช่นช่วงนี้เมื่อวานก็มีงานตกเป็ดปลาทรายที่ในเรา
ครับ
ก็เมื่อวานผมก็ไปกิจกรรมร่วมด้วยแล้วก็หนึ่งเดียวในโลก
ครับ
คือกอล์ฟสนามกอล์ฟ กลางทะเล
โอ้นี่เป็นสนามกอล์ฟกลางทะเลเลย
ครับผม
อืม อันนี้
เราทำจัดเมื่อปีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สามปีซ้อน
ครับ
และทีนี้ทางอำเภอแล้วแต่ ทางบริหารถ้า
ครับ
ท่านนายอำเภอ คนหนึ่งคนใดถ้าจัดเพิ่ม ต่อก็มีปัญหาในส่วนตรงนี้ของสนามกอล์ฟหนึ่งเดียวในโลก กอล์ฟกลางทะเลครับผม
อืม ครับผมปกติ ก็คือมันจะมีน้ำทะเลใช่ไหมครับ
ครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาครับ
แต่มันจะมีช่วงที่น้ำทะเลลดลงไป
ลดลดลงลดลง
ก็จะกลายเป็นสนามกอล์ฟ
ครับผม
ที่สามารถมาเล่นกอล์ฟได้เลย
ได้เลยมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้แล้วกระบะลงวิ่งได้เลยครับผม
โอ้ครับวิ่งได้ อืม ครับผมอ่ะ
ครับครับครับ
ครับ ฝากอะไรกับนักท่องเที่ยวแนะนำหน่อยไหมครับเวลามาเที่ยวที่นี่ต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
จริงๆในส่วนตรงนี้ก็ กฎเกณฑ์กติกาของผมมันมีอยู่แล้วก่อนลงเรือต้องใส่เสื้อชีพด้วยครับ
เสื้อชูชีพต้องมีไม่ใส่เราไม่ให้ลงนะครับ
ไม่ลงแล้วก็ตรงนี้ต้องเชื่อเจ้าของเรือด้วยครับผม
ครับ
แล้วก็เราก็มีมัคคุเทศก์อยู่ประชาสัมพันธ์อยู่ในเรือตลอดครับผม
อืมที่จะคอยแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลกันนะครับ
ครับ ครับครับผม
วันนี้ขอบคุณกำนันมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ